สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอกนะคะ
แล้วแต่ทางอ้ายเพิ่นจะเอาที่จังไหน
นี่นะคะ มาดูเจ้าสังกะสี
เตียวเจ้าก็ลงไปเก็บเอาเด้อ
ไปไหนเนาะเนี่ยเยอะไปสิเด้อคะสังกะสีนี่นะ
ไปหน้าพี่ดอนพี่
อ๋อหน้าพี่ดอน
เออไปทำห้องน้ำนะ
อ๋อ
เพราะว่า
รถอันของพี่ดอนน่าจะไม่พอเนาะห้องน้ำห้องน้ำเพิ่งจะมีอันเดียวเนาะ
ห้องน้ำพี่ดอนยังไม่มี
ยังไม่มีหรอ
จ้าห้องน้ำนั้นเป็นของคนอื่นที่ที่สวนที่เราใช้อยู่
สรุปพี่ดอนยังไม่มีห้องน้ำเลย
แม่นบ่ไทยบ้านนอก
ผมมีแล้วเนาะ
จักแล้วค่อยกับมีมีหัวจักชัดก็ได้
สรุปพี่ดอนไม่มีห้องน้ำนะฮะอันนี้ก็ไปทำก็พี่ดอนก็ได้ใช้ไปเลยยาวๆไปเลยเนาะ
ต้องถามไทยบ้านนอกเดี๋ยวบางทีค่อยอาจจะไม่รู้เรื่อง
เอาค่อยคือบ่ได้คลิปตั้งหนึ่ง
เอาไหม เอาได้คลิปเอาไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel นะคะ
นี่นะคะอันนี้
ไทยบ้านนอกนะคะได้มาขน
อันนี้จะเอาไปทำห้องน้ำนะคะ สังกะสี
นะคะ
อ๋อแล้ว
ขายนะครับ ไปทำห้องน้ำนะครับ
แล้วก็มีแพ็คน้ำด้วยนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ
ไม่ได้มาขายนะคะไม่ได้เอาไปขายนะ
เอาไปทำห้องน้ำบอกคะ
คือเอาสังกะสีไปทำห้องน้ำอยู่หน้าของพี่ดอนนะนะ
พี่โดนนะคะ
ครับที่เป็นศูนย์
บ้านเอ่อหัวสูง
ครับซึ่งเป็นศูนย์ที่เราเอ่อเป็นที่ตั้งในการศูนย์อำนวยการในการติดตามค้นหาคุณตายินนะนะ
ค่ะ เพราะว่าคนเยอะต้องใช้ห้องน้ำเนาะ
ครับผมว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องมีห้องน้ำข้างใน
ค่ะ
ครับผม
เยอะ
แล้วก็ข้างล่างก็เป็นข้างล่างก็เป็นน้ำอยู่ยี่สิบแพ็ค
ค่ะ ข้างล่างก็จะมีน้ำนะคะ แต่
ยี่สิบแพ็คคือ
นี่นะคะ แต่ดูลำบากนะคะ เพราะว่าปิดแล้วนะคะ
ซึ่งทางเอ่อผลิตภัณฑ์ลีอานี่เพิ่นเอานำไปสมทบนะ
อ๋อ
เป็นน้ำดื่มที่ในการร่วมสนับสนุน
ยี่สิบแพ็คใช่ไหมคะ
ครับยี่สิบแพ็คครับ
น้ำยี่สิบแพ็คนะคะ
ก็
เป็นของรีอานะคะ
ครับผม ซึ่งทางลีอานะครับ เพิ่นก็ได้สนับสนุนเป็นอ่าน้ำดื่มเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางอัน
ทีมค้นหา
ทีมค้นหานะครับทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนแล้วก็ทางพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นทางทีมค้นหาญาติพี่น้องชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับ ที่เพิ่นได้มาเอ่อมีจิตอาสาในการมาร่วมนะครับ สมทบนะครับในการค้นหาในครั้งนี้นะเพื่อให้ตามหาทางคุณตาเย็นนะครับ คุณตายิน
ยินค่ะ
อ่าคุณตายินนะครับอ่าอย่างอันเป็นความสมัครสมัครสมานสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ
ค่ะ
ในภาวะแบบนี้นะครับ
จ้าเราต้องช่วยเหลือกันเนาะ
ครับผม
เพราะว่าห้องน้ำนี่ก็สำคัญ
นะคะไทยบ้านนอก
เราเราขนขึ้นกี่แผ่นพี่ไทยบ้านนอกยี่สิบ
ครับยี่สิบแผ่นครับคุณว่าก็น่าจะเพียงพอเพราะว่า
ยี่สิบแผ่น
ยี่สิบแผ่น
เป็นสังกะสีชุดใหม่ชุดนี้นะ
น้ำ ยี่สิบแพ็ค
เป็นสังกะสีที่รื้อออกจากไอ้ซุ้มลุงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับงั้นครับ
อย่าลืมเอาตะปูกับค้อนไปด้วยนะ
ครับผมก็ตะปูกับค้อน
เพราะว่าบอกว่าลุงลุงบอก
เออค้อนก็มีอยู่ในรถธรรมนอกอยู่ แล้วก็มีตะปูอยู่ผมซื้อแล้ว
คุณ
ก็น่าจะเพียงพออยู่ แต่ว่าตะปูของคุณลุงจะอยู่เมืองไหนครับพี่ตั้ม
ตะปู
เห็นไหมว่าตะปู คือผมซื้อแล้วล่ะแต่ว่าย่านหามันบ่เพียงพอเลยจังไหน
อย่าลืมนะคะ
เราจะคอยเป็นกำลังใจอยู่ที่กกอกนะคะ
เออเออเอามาเป็นคุเลยไอ้
กำลังของเรายังมียังมีอยู่นะ ตรงนี้ยังมีกองกำลังของเราอยู่นะ
เฝ้าหน้าบ้านลุงพล
กองกำลังของเรายัง
ต่อไปเอาข้าวบ้านเนี่ย
เขาเรียกว่า ตรงนี้จะเป็นเอ่อกองกำลังหลักของเรานะฮะ
ก็คือมี
อันนี้สังกะสีนี่จะเอาไปทำห้องน้ำใช่ไหม
หลักของเราเลยนะ
แล้วก็เอาน้ำดื่มไปด้วยใช่ไหม
ค่ะน้ำดื่มยี่สิบแพ็คเป็นของลีอาเป็นของลีอาสนับสนุนมา
อยู่ข้างล่างใต้สังกะสีนะคะ ดีอาให้
แม่คำใสแล้วก็
โอ้สุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยมยอดยอดยอดเลย
ยังไม่ได้
โอ้ได้ได้ครับ
นี่นะคะ แกงเห็ด
ข้าวเหนียวฮ้อนๆหมดมีพอ
ข้าวเหนียวฮอนๆเอาของแม่บุญถินเลย
ให้พ่อซื้อไปเยอะแล้ว
ข้าวเหนียวมีแล้วข้าวเหนียวมีแล้วอยู่ที่เนาะ
ค่ะค่ะข้าวเหนียวมีแล้วโอเค
จากอันท้องคุณป้าคำใหญ่คำใสบ่ครับ
มาแมนของ เอฟ ซี เหมา
เอฟ ซี ของ เอฟ ซี
เอฟ ซี คุณชาตรีเหมาค่ะ
ข้าวเหนียวนาไปแล้ว
เออ
แล้วก็แกงแล้วก็แบ่งให้ลุง
โอ้คอนตีคอนตี
คอหานหลังบ้านด้วย
ข้อหารหลังบ้าน
คอหานหลังบ้าน
ขอหานหลังบ้าน หลังบ้าน คือเห็นแต่ข้อไก่ซะคือบ่เห็นหาน
เห็นแต่ไก่ไม่เห็นห่านบ่
ลุงพันกล่าวนะคะ บอกว่ามีแต่คอไก่นะคะคอหาน
จะไปดูคอหาน